เมื่อช่วงเช้าของวันอังคารที่ 16 มกราคม 2567 วัดนักบุญอันนา ตำบลท่าฉลอม อำเภอเมืองสมุทรสาคร ได้จัดพิธียกพระรูปนักบุญอันนา ซึ่งตั้งอยู่ภายในโรงเรียนอนนาลัย ริมแม่น้ำท่าจีน โดยทำการยกลงมาเพื่อดำเนินการบูรณะซ่อมแซมและทาสีใหม่ทั้งหมด ทั้งนี้ก่อนที่จะยกพระรูปนักบุญอันนาลงมาจากแท่นศาลา คุณพ่อสาราวุธอมรดิต เจ้าวาดวัดนักบุญอันนา และคุณพ่อสมศักดิ์ตู้สำราญ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดนักบุญอันนา ได้นำคริสตชนที่นับถือท่านยายอันนามาร่วมพิธี โดยได้สวดภาวนาขอพรให้การยกพระรูปนักบุญอันนาเป็นไปด้วยความราบรื่นและปลอดภัย จากนั้นก็ได้ใช้รถเครนค่อยๆยกพระรูปนักบุญอันนาลงมา และเคลื่อนย้ายไปด้านหลังวัดนักบุญอันนา เพื่อให้ช่างได้บูรณะซ่อมแซม โดยคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ 3-4 เดือนจึงจะแล้วเสร็จค่ะ พระรูปนักบุญอันนาในท่ายืนจับไหล่ของพระนางอาริอาวัยเด็กขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชีย สูง 8 เมตร 50 เซนติเมตร กว้าง 3 เมตร น้ำหนัก 3.8 ตัน ทำด้วยไฟเบอร์กลาส มีโครงเหล็กด้านใน มีการใส่กลไกจากภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวบ้าน รวมทั้งกลไกทางการประมงของท้องถิ่น ทำให้พระรูปสามารถหมุนได้ 360 องศา โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เขตภาคกลาง สำนักงานสมุทรสงคราม สมุทรสาคร ได้ยกพระรูปนักบุญอันนาให้เป็น Unseen Thailand เป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจกับผู้ที่ได้มาพบเห็น ซึ่งในแต่ละวันจะมีคริสตชนและกลุ่มนักท่องเที่ยวเดินทางมาแวะชม และสวดภาวนาเคารพสักการะ ทั้งยังมีผู้นำดอกไม้พวงมาลัยมาสักการะ โดยเฉพาะการขอพรให้มีบุตรให้มีครอบครัว เพราะชาวคริสตชนมีความเชื่อว่าท่านเป็นองค์อุปถัมภ์ของครอบครัว นอกจากนี้บ้านไหนที่มีลูกยากก็นิยมมาสวดขอลูก หรือมาสวดภาวนาเพื่อขอคู่ครองให้แก่บุตรธิดา รวมถึงการขอพรให้หายจากโรคภัย ตลอดจนเรื่องของปัญหาชีวิต หรือเรื่องเหนือความสามารถของมนุษย์ โดยทุกครั้งที่มาภาวนาขอพระเจ้าผ่านท่านนักบุญอันนานั้น ก็จะได้รับพรตามที่ขอ ทำให้ชาวบ้านทั้งศาสนาพุทธและคริสต์หลั่งไหลมาขอพรกันเป็นจำนวนมากค่ะ